Be my love.
ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียว อยากขอเป็นรักเดียวข้างเธอพอกันทีกับคำว่าเหงา feel นี้ต้องคำว่าเราไม่เอาแล้วไม่รักกันข้างเดียว อยากให้เธอเป็นรักเดียวข้างกัน Be my love ใช่ก็ชอบสักทีฮะถ้าใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะถ้าใช่ก็รักกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะถ้าใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะถ้าใช่ก็รักฮะ สวัสดีค่ะ ข้าวปัณณ์ฐญาจากค่าย YoysayWATT นะคะ ตอนนี้ข้าวอายุ 16 ปี เรียนอยู่สาธิตประสานมิตรค่ะ ชั้นม.5
เจรจา แค่ชัดมันก็ have fun.
เพลงใช่ก็ชอบสักทีนะคะ ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกของข้าวเลยค่ะ เนื้อหาของเพลงนะคะ ก็จะเกี่ยวกับคนที่อยู่ในขั้น friend zone ค่ะ ที่ว่าแบบจริงๆแล้วเขาว่าปากแข็งมากๆ แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าชอบเราสักที จริงๆแล้วแบบก็รู้กันอยู่ว่าชอบ เพราะว่าจะใช่หรือจะชอบเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกเราสักที ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนะคะ ซึ่งก็เพลงนี้เนี่ยมีจังหวะเป็น medium แล้วก็ผสมผสานนะคะ ความเป็นแดนซ์แล้วก็ฮิปฮอปมาด้วย เพราะว่าเดิมทีมันเป็นเพลงป๊อปค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียวอยากขอเป็นรักเดียวข้าง
หนูมองว่าแนวเพลงที่หนูได้ร้องเพลงซิงเกิลนี้มันเป็นแนวเพลงที่มันท้าทายหนูมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยส่วนตัวที่ผ่านมาที่ cover หนูจะมีเพลงแบบว่าเพลงสากลบ้าง หรือว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลงป๊อปเฉยๆ อันนี้มันจะ add ความเป็นแบบสีสันเพิ่มเข้ามา เช่นท่อนแรปเช่นท่อนแบบที่มันจะต้องร้องเร็วๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันท้าทายกว่าเดิม แล้วก็ชอบกว่าเดิมมากๆ แอบค้นพบสไตล์ใหม่ของตัวเองว่าแบบเราชอบแนวแบบนี้เหมือนกันแฮะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเจเรื่องนี้รอนานไปมันก็ไม่เจ If you like me
เพลงนี้ก็คือพี่ๆเขาได้ให้โอกาสหนูค่ะในการที่แบบถ้าสมมุติว่าหนูอยากจะเพิ่มตรงไหนไหมอยากจะ ad-lib อะไรเข้าไปหรือเปล่า หรือว่าอยากจะลองร้องท่อนนี้ยังไงคอรัสยังไงไหม ซึ่งหนูมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของหนูมากๆที่ว่าแบบพี่ๆเขาเปิดโอกาสให้หนูได้ลองในสิ่งที่หนูอยากจะลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีท่อนๆหลายๆท่อนที่หนูแบบเอ้ยพี่ๆคะเอาแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆเขาก็อัดเสียงหนูเก็บไว้แล้วก็เอาไปเลือกอีกทีนึงซึ่งแบบก็ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วไม่รักเธอข้างเดียวอยากขอเป็นรักเดียวข้าง
เพลงนี้ถ้าให้บอกว่าชอบตรงไหน หนูฟังครั้งแรกแล้วชอบเลยก็คือจะเป็นท่อนแรปแล้วก็ข้างหลังจากแรปอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ รู้สึกว่าท่อนนั้นมันเป็นท่อนที่แบบเฮ้ยมันดู challenge มากๆ แล้วก็เป็นท่อนที่ติดหูค่ะ คือหนูฟังแล้วรอบแรกคือหนูแบบชอบเลย แบบฟังแล้วแบบก็ยังคุยกับพ่อแม่อยู่เลยว่าเฮ้ยนี่เพลงเราจริงๆหรอแบบชอบมากเลยอ่ะ
ไม่ชอบเธอ ไม่ชอบสักทีค่ะ ใช่ก็ไม่ชอบเธอ ไม่ชอบสักทีนะ ชอบกันสักที Come on Baby ใช่ก็ชอบสักทีค่ะที่ใช่ก็ชอบกันเลยค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาหนูก็มีแอบฝึกแรปเองเงียบๆคนเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบแรปที่ไหนแล้วก็แบบไม่ได้โชว์ skill ทางด้านนี้สักเท่าไหร่นี่ก็เป็นโอกาสดีกว่าค่ะเรียกแบบนี้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้หนูแบบได้ร้องแรปแบบจริงๆจังๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็มองว่าก็สนุกดีค่ะ
ถ้าไม่คิดเลยว่าจะรักก็ไม่ต้องคอยมารักถ้าไม่เรียกกันว่าที่รักก็ไม่ต้องโทรมาครับ Boy I'm not your popping up อย่าทำตัวน่ารักเดี๋ยวมันรักถ้าฉันรักแล้วทำไงเล่นมันทำให้ลองก็รับผิดชอบหน่อยเล่นกับใจบ่อยๆอย่างเงี้ยคิดให้ฉันกรอยอย่าให้ฉันต้องคอยพารานอยใจมันลอยเลยไปไกลแล้วเรารู้ไว้แล้ว baby ใช่ก็ไม่ชอบเซไม่ชอบสักทีค่ะใช่ก็ไม่ชอบค่ะ
MV นะคะก็จะเกี่ยวกับว่าเหมือนเรากับพระเอกเนี่ยเขาอะเราแบบอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพวกเราทั้งสองคนก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วจนเหมือนแบบไม่ว่าแบบในชีวิตเขาอะไรเงี้ยจะเปิดตู้เย็นมาก็เจอหน้าเราจะทำอะไรจะนอนก็แบบฝันถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบเขาก็ไม่ยอมบอกเราสักทีว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาค่ะแบบเฮ้ยถ้าใช่อะก็ชอบสักทีเหอะ
แล้วทำไงเล่นมันทำให้ลองก็รับผิดชอบหน่อยเล่นกับใจบ่อยๆอย่างนี้
ถ้าเป็นในส่วนท่าเต้นก็คือต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาหนูยังไม่มีพื้นฐานด้านเต้นเลยแล้วก็เหมือนการที่ได้มาเข้าค่ายนี้ก็เป็นโอกาสที่ทำให้หนูได้ train ด้านเต้นแล้วก็พัฒนาด้าน skill อื่นๆที่ควรจะพัฒนาเพิ่มค่ะซึ่งก็หนูก็แบบมองว่าหนูก็ชอบเต้นเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ด้วยแล้วก็พวกเสื้อผ้าแนวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็มีแอบไปกระซิบพี่ๆบ้างว่าเอ้ยแนวนี้สวยนะคะแบบหนูชอบโทนสีผ้าสีแบบนี้หรือว่าชอบแบบแนวเป็นเดรสไหมเป็นกระโปรงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีช่วยบ้าง
ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียวอยากขอเป็นรักเดียว
ถามว่ากดดันไหมก็ต้องนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นศิลปินคนแรกของทางค่าย YoysayWATT ด้วยค่ะก็จะมีบ้างเพราะว่าเหมือนเราก็ยังใหม่มากๆแล้วเหมือนเป็นครั้งแรกที่หนูได้มาทำงานกับพี่ๆที่แบบเป็น professional จริงๆแล้วก็ทำงานที่ไม่เคยลองทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือหนูก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากแล้วก็ได้แบบพัฒนาตัวเองในด้านที่แบบไม่รู้มาก่อนเยอะมากค่ะ
ที่ใช่ก็รักกันเลยค่ะใช่ก็ชอบสักที
เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่พี่โซ่ ETC แล้วก็พี่แม็กซ์ สลันเป็นคน produce ให้หนูค่ะ บอกเลยว่าหนูรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็รู้สึก happy มากๆ ที่แบบครั้งหนึ่งเราได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่มืออาชีพจริงๆ แล้วก็พี่ๆเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานในวงการบันเทิงมานานมาก แล้วก็หนูก็เป็นแบบคนที่เพิ่งจะเริ่มต้น แล้วก็ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ทำงานกับพี่ๆเขาหนูก็รู้สึก happy มากๆ ซึ่งหนึ่งในการทำงานที่หนูค้นพบกับพี่ๆเขาก็คือพี่ๆเขาแบบเป็นกันเองมากๆค่ะ ตอนที่หนูอัดเสียงกับพี่ๆเขาก็คือพี่ๆเขาแบบมีความแบบให้กำลังใจตลอดแล้วก็ cheer up หนูตลอดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราทำไม่ได้ก็อัดใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนท่อนไหนที่แบบเรา take time กับมันนานอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีเทคนิคมี trick ต่างๆให้เราสามารถแบบผ่านจุดนั้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะด้วยการแบบ ให้กำลังใจหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ฮีลใจหนูมากๆตอนที่อัดเสียงค่ะ
ที่ใช่ก็รักกันเลย ใช่ก็ชอบสักที
หนูมองว่าค่อนข้างจะแตกต่างเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนการที่หนูได้มาเป็นศิลปินเนี่ยมันเปิดหูเปิดตาให้หนูแบบเจออะไรใหม่ๆ หรือว่าสังคมไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานหรือว่าอะไรต่างๆเยอะมากๆ เพราะว่าอย่างที่บ้านแล้วที่หนูแบบทำอยู่แล้วก็คือหนูจะทำ cover ถูกไหมคะแล้วก็ทำกับคุณพ่อคุณแม่กันอยู่2คนค่ะเหมือนแบบหนูก็จะอัดเสียงร้องที่บ้านเลยแล้วคุณพ่อก็แบบไปเรียนทำเพลงแล้วก็เหมือนแบบมา mix เสียงให้มาแบบedit เสียงให้ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นคนถ่ายคลิปหรือว่าเอามาตัดต่อให้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่บ้านเราเหมือนควบคุมกันเองแล้วก็ทำกันเองแล้วเราก็จะแบบทำเองหมดทุกอย่างหนูก็จะเป็นคนดีไซน์เสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอต้องมาถึงจุดที่เรามาเป็นศิลปินจริงๆแล้วก็ได้เห็นการทำงานทุกอย่างก็คือหนูรู้สึกว่ามีอะไรที่เราต้องแบบเรียนรู้แล้วก็เจออีกเยอะเลยค่ะ
สักทีฮะที่ใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่
หนูว่ามันเกินที่หนูคาดหวังค่ะ คือเหมือนจริงๆแล้วเราก็คาดหวังว่าเราอาจจะมีเพลงแบบสักเพลงหนึ่งแหละเป็นเพลงของตัวเราเองอะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งแบบ MV ที่ได้ถ่ายออกมา หรือว่าทั้งลุคทั้งสไตล์การร้องเพลงหนูรู้สึกว่ามันเปลี่ยนตัวตนหนูหรือว่าสร้างภาพจำใหม่ให้คนมองหนูเป็นข้าวในแบบอีกรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกแบบ happy มากๆตรงนี้ ตอนนี้ก็มียอดวิวก็เยอะอยู่ประมาณนึงค่ะ ซึ่งหนูก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชม MV หนูนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วก็คือทุกคนสามารถเข้าไปชมได้อีกนะคะ MV ใช่ก็ชอบสักทีค่ะ คือหนูรู้สึกว่าแบบเพลงนี้ทุกคนแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนรวมถึงหนูนะคะ ตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปดูจริงๆค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียว อยากขอเป็นรักเดียวข้างเธอพอกันที่กับคำว่าเหงา feel นี้ต้องคำว่าเรา ไม่เอาแล้วไม่รักกันข้างเดียว อยากให้เธอเป็นรักเดียวข้างกัน Be my love ใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็ชอบกันเลย
ต้องบอกเลยว่าแบบ passion หนูอะมีเยอะมากๆ เหมือนมีหลายอย่างมากๆ ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ที่ว่าหนูรู้สึกว่าอยากจะลองทำเยอะมากๆ แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือหนูอยากจะแบบเป็น feel แบบว่าเป็น ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยอะออกแบบเปิดแบรนด์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบแบบเสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบแบบจับเสื้อผ้านู่นนี่นั่นมา mix and match อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบอาจจะลองอยากทำดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปเรียนต่อแบบด้านภาษาต่างๆอะไรค่ะคือเยอะมากค่ะอยากทำเยอะมากเพราะว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวอะไรเงี้ยเหมือนมีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็น passion ได้หมดเลยค่ะค่ะยังไงนะคะอยากฝากให้ทุกๆคนเลยนะคะเข้าไปติดตามฟังเพลงใช่ก็ชอบสักทีกันด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform นะคะช่อง YoysayWATT ค่ะ ซึ่งทุกคนก็สามารถเข้าไปติดตามข้าวเองนะคะ ได้ที่ KHAWWAII ข้าว EEE ทุกแพลตฟอร์มเช่นกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีchallenge เต้นนะคะ เพลงใช่ก็ชอบสักทีด้วย ทุกคนสามารถเข้าไปดูท่าเต้นน่ารัก cute ๆแล้วก็ไปเต้นตามกันได้นะคะ ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะคะ ที่ว่าแบบจะมีออกเพลงหรือว่าออกผลงานเรื่อยๆ ยังมีพี่ๆศิลปินอีกหลายๆคนนะคะ จากทางค่าย YoysayWATT เนี่ยที่กำลังจะรอเดบิวต์กันด้วยค่ะ
ยอมรับเธอว่าหัวใจเรามี something ตลอดต่างก็คิดอยู่ใช่ไหม ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียว อยากขอเป็นรักเดียวข้างเธอพอกันทีกับคำว่าเหงา feel นี้ต้องคำว่าเรา ไม่เอาแล้วไม่รักกันข้างเดียว อยากให้เธอเป็นรักเดียวข้างกัน Be my love ใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็รักกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็รักฮะ ใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะที่ใช่ก็รักฮะ